สนับสนุนโดยสามแม่ครัว คุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน 45 ปีอยู่คู่คนไทย
สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย nPerf รางวัลระดับโลก 4 ปีซ้อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่อยู่กับเราสองคนเช่นเคยมุกธนิการค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
แน่นอนนะคะ มีหลากหลายช่องทางให้ได้พูดคุยกับเราสองคนค่ะ นอกเหนือจากที่รับชมผ่านหน้าจอช่อง 16 ฝากทาง Facebook ด้วยนะคะ หน้าเพจของ TNN Live หรือว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ add friend กันนะคะก็สามารถ
ค่ะ
add ไลน์ได้เหมือนกันนะคะ สแกน QR code นี้ หรือว่าจะ search ID Line ก็ได้ว่า @TNN Online แล้วก็เดี๋ยวเห็น feed ข่าวกันแบบตลอดทั้งวันด้วย
วันนี้นะคะต้นสัปดาห์ก็มีข่าวคราวในแวดวงธุรกิจการตลาดและก็โปรเด็ดๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
อีกแล้วเหรอคะ
ตอนนี้เนี่ย 10:06 น.คุณผู้ชมคะใครที่กำลังกดหรือว่าจองอะไรเข้าไปในเว็บไซต์ไทยแอร์เอเชียบ้างบอกเรามากันหน่อยนะ
ค่ะ คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของโปรบินแบบบุฟเฟ่ค่ะซึ่งเอาจริ่งๆนะคุณผู้ชมเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ
ใช ค่ะ
ก็เห็นว่าเริ่มต้นขึ้นแล้ว ทีนี้ราคาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะพูดถึงราคาขอมาอัปเดตรายละเอียดกันเบื้องต้นก่อนนะคะถึงสำหรับที่มาที่ไปของโปรที่ว่านี้ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าพลิกกลยุทธ์การขายแบบใหม่กันเลย